กราบทักทายสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขูสุคนเด้อ เอฟ ซี ทางไทยพังลาวประเทศหรืออยู่ในบ้านก็ขอสบายดีและสวัสดี ยินดีต้อนรับซองบ่าวเด่น channel คือเก่าคือเดิมเนาะพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้น้องดื่มก็มาจะอัปเดตบ้านเอื้อยซิมให้ พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขูสุคนได้ เห็นได้เบิ่ง ไปเบิ่งไปชมนำกันว่าสิเป็นจั่งใด สบายดีเด้อไอ้ซิม
โดยสบายดีเด้อน้องเดิม
โดยโดย
โดยสบายดีเด้อ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน โดยสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาว ต่างประเทศเลยอยู่ในบ้านขอสวัสดีสบายดีเด้อ
โดยสบายดี พอดีตอนที่เข้ามาสร้างกระสีออกน้องดื่มกะบ่ได้ทายเพราะว่า น้องดื่มก็ซอยนำแน่ ตอนนี้น้องดื่มกับเอ้ยเสียมเสียวออก กระพะ กระพา ไปเบิ่งไปชมนำกันเด้อ
ฮะ
ซอยเด้อแมนแตกกระเจียกระเจีย
ระวังเด้อหักเด้อพี่น้องเอ้ย สวยเด้อ เดี๋ยวเดี๋ยว ลูก เย้ย
ค่อยเด้อเอ้ยซิม Betul, betul. Ndak ni karo ikat len je ian ni. Cuma neng nak nem ba to.
หักเด้
Chudong kadan.
Chưa chị.
Chudong kadan mai.
Im hái chứ.
Ôi. Ni kan uang labo. Untuk kadan mai.
หาลายสุจัก
Ayo,
ใจละลายเด้อน้องเดิม
โดยขอบใจคือกัน
ที่มาสวยมา
โดย เครื่องเอ้ยซิมขึ้นเฮือนแม่ย่าเอ้ยซิม ขึ้นเครื่อง ขอบคุณใหญ่ซิ หลังจากที่ คนเครื่องเอ้ยซิมขึ้นเฮือนแม่ย่าเรียบร้อยน้องดื่มกับเอ้ยซิมก็มานึ่งข้าวนึ่งน้ำที่เฮือนครัวน้องดื่ม เพราะว่า ฝนตกแห้งนึ่งข้าวอยู่ไสบ่ได้เลยให้เอ้ยซิมมานึ่งข้าวที่เฮือนครัวน้องดื่ม ซอยๆกันไปเอ้ยซิมก็ซอยน้องดื่มน้องดื่มก็ซอยเอ้ยซิม เราก็นั่งท่าให้ข้าวมันสุก อยู่นี่ฝนตกแห้งอยู่ฝั่งไทยฝนตกไหม ข้าวสุกไปเรียบร้อย
ก็จะ ยัดใส่
ของ
ของ
ปัดจานที่บดี ยู เอ็น อ่ะ ใส่ถุง แล้วแล้ว อันนี้ก็ยำเลย กินเลยที่ออก อืมบอกก็จะ
เฮาก็สิเปิดออกเนาะ
เพื่อให้อายมันออก
คนกะบ่บ่หยุดซ้ำ
ฝนตกเลยเลย
เฮ็ดเวียกบ่ได้แล้วบัด
อายโกกับอายเจ็บค่ะว่าบ่ได้ฝนตกบัดฝนเซาตก อายเจ็บกับอายโกจังมาจังมาได้
อะไรจก
สิแต่งพาเข้า เพราะว่าเอ้ยซิมคา บึงลูก น้องเดิมก็สิซอยแต่ง อันนี้ก็เป็น อาหารของไอเจ็บซื้อมาให้เอ้ยซิม น้องเดิมก็ มาซอยแตงเพราะว่าเอ้ยซิมคาลูก
ชีดอักเกอร์ เด่นของชิจ้าไปเด่น เราไปไปส่งชายกับชีดอักเกอร์ ไอ้แค่หลักแล้ว Trả lời bên lia cái lệch ơi.
Anh.
Dên cả ta sao như cả vợ.
Con nhựa à nào cũng
Chính xiêm giờ cũng ta ta thìเราไป
Anak, anak barna
เราไว้
Boy.
ไปต้นเสา
Oh.
พี่วิทยา
Kita apa ya?
Nanti embeng, nanti.
ทำเจ๊
Làm cái tàu mà dạy.
Cơ cái chân.
Qua này.
Về.
เขาก็จองไว้ในถุงยางเพราะว่าสามคนสางยังทันได้มากินเขาก็แต่งให้สามคนมากินสามคนยังเพราะว่าหาเวียกดูเลยจองปะในถุงยาง
Cái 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 hai lấy đó. Nhằm vào mà chị hai ấy chết cái là
นี่เขา
Ơi.
Đâu nó nhang anh được.
Đây là cái tay.
Đây như cái đèn, như cái đèn.
Bằngเลยเอาก็เลยจ้า
Mana?
Đâu nhỏ. Cái lắm bên hạt.
Kudu ya patau tahu kita mana.
Ra đây
Đào cái cái nani.
Anh nhầm nặng mà neng.
Mình em.
Ngũ cốc bao nhiêu đào, cái đào nẹp như nẹp ở ngũ cốc.
ตอเป็นเนียนยา
ก็เกอร์เป็นเนียน
อืม
โอ้ย
กันเอง
มา
ผัก
Rồi
ผักก็
rồi mầm em cái đó
ผมหมอดอกอยู่
เออ
งูนี่มันเด็ก เย่ เงาะจ้า จ้านี่ น้อง เออเท่านี้ yêu em là có việc là
กินน้ำเหรอ
Mom.
น้ำเอียง
Ngược lời mầm em.
อันไหนอันไหน อ่ะ
Tao giờ ở này u có bé mới yên đào đào có bé bé mới đào
Chào đó.
ฟ้าก็ห้องคึมคึม
อ่ะมาเจงตักเลย
เฮาก็อัดคลิป
อุ้ม เอ๊ะมาจะไปไทยเด้อกักเจียด เจงเลยบาง
คุยอะไรล่ะ
น้ำยางกัน
เด็ก
สิบ
ดอกดอก
วิวกินน้ำลงเนี่ย มาไม่แตงยังตัวจ้ะ
ตัวก็แต่
กินน้ำเนี่ยพี่
Thì cha nói quay.
มันหมู
Yes. Yes.
อืม
Aku kan kita makan.
ยายได้เนี่ยเด้อ
Rồi bây giờ.
นอแต่ เอ้ย
Tao cha là nhân nợ tao nằm anh hả?
ดาวอันนี้ มันตอนนี้
Nó nó nè. Tao đâu thằng người trên nè.
Tao cha là gì nữa?
Mà.
Em
Có cái đẹp.
Chả bố.
Ai cho là ôn đó. Cha như vậy.
Dăm mà này coi dăm tầm ôi.
Đang đâu bộ.
เอ้ยเด้อ
เลย
มาเด้อมากินข้าวนำกัน ไปเอิ้นอ้ายเชียบกินข้าวกินน้ำแล้วเราบ่เอ่ยซิม
เอิ้นแล้วแล้วว่ากินแล้วแล้ว
โดยโดย แล้วก็บ่มีหยังหลายเนาะคลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้เนาะพ่อแม่พี่น้องคุณยายใจบุญทุกท่านก็ขอขอบอกขอบใจหลายๆเด้อทางคุณยายใจบุญทุกท่านและ เอฟ ซี ที่ติดตาม น้องดื่มเอ็นดูแต่ต้นจนจบก็ขอให้ผู้ใหญ่ใจบุญทุกท่าน เอฟ ซี เบิดสุขผู้สุขคนอยู่เย็นเป็นสุข สุขกายสุขใจ ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อ ให้หังให้มี ให้โศกให้ม่าน ให้เฮงให้ปัง ให้ร่ำให้รวย ให้อายุมันขวัญยืน นอนก็ได้เงินหมื่น ตื่นก็ได้เงินแสน ไปที่ใดก็ขอให้ไปฮอดจอดถึงให้มีคนฮักคนหอม ปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้น อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องดื่มและน้องเด่น คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดีเด้อสบายดี ว่าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำเด้อ ขอลาโต เจอกัน อี พี ต่อไปเด้อ บ๊ายบาย